สวัสดีค่ะ เซลแฮมนะคะ จากบริษัท Wealthy Shipping ค่ะ สินค้าต้องห้ามที่ควรรู้ ในปัจจุบันนะคะ มีพ่อค้าแม่ค้านะคะ ออนไลน์หลาย ๆ คนที่นำเข้าสินค้าจากจีนนะคะ เพื่อมาขายกันอย่างมากมายนะคะ เนื่องด้วยต้นทุนที่ต่ำนะคะ แล้วก็คุณภาพสินค้าที่ค่อนข้างดี จึงทำให้พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์หลาย ๆ ท่านนะคะ หันมาเริ่มนำเข้าสินค้าจากจีน แต่รู้ไหมคะว่าการนำเข้าสินค้าจากจีนก็มีสินค้าที่ต้องห้ามนำเข้าด้วยเหมือนกัน จะมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ หนึ่ง สินค้าประเภทยาเสพติดและของมึนเมา สอง สินค้าประเภทละเมิดลิขสิทธิ์ สาม สินค้าประเภทเพชร พลอย เหรียญเงินตรา และธนบัตร สี่ สินค้าประเภทของสื่อลามกต่างๆ ห้า สินค้าประเภทอาวุธและของมีคม สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ต้องการนำเข้าสินค้า และมีคำถามเพิ่มเติม สามารถติดต่อและสอบถามมาทางเราได้เลยนะคะ Wealthy Shipping ให้บริการนำเข้าสินค้าแบบครบวงจร ถูก ดี มีคุณภาพ ต้อง Wealthy Shipping ค่ะ